หากพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราอาจจะนึกถึงชาติที่เต็มไปด้วยความเจริญ ในทุกๆด้าน และคนญี่ปุ่นค่อนข้างมีระเบียบวินัยเป็นอย่างมากนะครับทำให้ประเทศนี้ถือเป็นดินแดนในฝันของใครหลายๆคนเลย แต่แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีด้านมืดของตัวเองทั้งนั้นนะ อย่างในประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีวินัยของพวกเขานะก็ทำให้เกิดความเครียดสะสมนะ จนเราได้ข่าวคดีสะเทือนขวัญจากประเทศญี่ปุ่นอยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่นเคยเกิดเหตุมือมีดนะ บุกแทงคนในบ้านพักคนชราจนมีผู้เสียชีวิตสูงถึง 19 คนนะ เรื่องราวที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเด็กหญิงคนหนึ่งนะ ซึ่งเป็นคดีที่เก่ามากแล้วนะครับ เป็นคดีที่จริงๆก็ไม่ได้เก่าอะไรมากขนาดนั้นน่ะ ถ้าเทียบกับคดีอื่นก่อนที่อยู่ในช่องผมนะ เมื่อวันที่ 1 มิถุนาปี 2004 นะ ที่โรงเรียนประถมในเมืองซาเซโบนะ จังหวัดนางาซากิผมอ่านผิดขออภัยนะ ซึ่งเป็นคดีฆาตกรรมที่โด่งดังของประเทศญี่ปุ่นอีกหนึ่งคดีนะครับ โดยฆาตกรเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนหญิงนะอายุเพียง 12 ปี ซึ่งตำรวจเนี่ยไม่เปิดเผยชื่อเธอ โดยเธอฆ่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ชื่อ ซาโตมิอายุ 11 ปีในห้องเรียน ด้วยการใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอ ที่ตำรวจเนี่ยไม่เปิดเผยชื่อของฆาตกรหญิงให้สังคมภายนอกทราบเนี่ยเนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีกฎหมายปกป้องคนร้ายที่เป็นผู้เยาว์อยู่นะครับไอ้เหี้ยมันก็มีทุกประเทศปะวะ โดยกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยห้ามให้มีการเผยแพร่ใบหน้าและชื่อจริงสู่สังคมนี่มันประเทศกู ดังนั้นนะทางการตำรวจเลยเรียกฆาตกรเด็กผู้หญิงคนนี้ว่าเด็กหญิง A แต่กันนั้นด้วยความที่สังคมในตอนนั้นนะมีอินเทอร์เน็ตแล้วนะ ด้วยความที่ว่าสังคมในตอนนั้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในสังคมญี่ปุ่นแล้ว ชื่อจริงของเธอเนี่ยคือเด็กหญิงนัทสึมิ ซึจินะครับอายุ 12 ปี คดีฆาตกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีที่โด่งดังไปทั่วประเทศนะ และก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกด้วยประเด็นที่น่าแปลกใจว่าเหตุใดเด็กนักเรียนประถม 6 นะ ที่มีอายุเพียง 12 ปีเนี่ยจึงได้โหดเหี้ยมถึงขนาดฆ่าเพื่อนของตนเอง แถมยังเดินกลับมาห้องเรียนด้วยเสื้อผ้าเปื้อนเลือดอย่างไม่สะทกสะท้าน พร้อมทั้งยิ้มให้กับกล้องของเพื่อนๆและครูที่พยายามถ่ายรูปของเธอเอาไว้ ภายหลังนะตำรวจได้ยึดรูปภาพของเธอไปหมดนะ โอ้ย คืองี้นะทุกคนที่ช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปอะไรลงเนี่ยคลิปแบบแนวพวกนี้ลงเนี่ยเพราะว่าช่องผมเนี่ยมันติดเหลืองนะ คือช่องผมมี 50 คลิปใช่ไหม มันติดเหลือง 40 คลิปอะ นะครับ มันติดเหลือง 40 คลิป มี 10 คลิปที่มันไม่ติด แต่ที่มันไม่ติดเนี่ยมันเป็นคลิปที่ไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นพวกนี้เลยอ่ะมันอาจจะมีคลิป2คลิปที่มันหลุดไปนะครับ แต่ ใครก็ได้บอกผมทีวิธีแก้ให้คลิปไม่ติดเหลืองนะ ถ้าทราบนะครับ ถ้านอกจากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน keyword เปลี่ยน อะไรอ่ะ ข้างใต้ชื่ออ่ะเปลี่ยนข้อมูลอะไรไม่เปลี่ยนรูปภาพอะไรอย่างเงี้ย บอกผมหน่อยนะครับ เหตุการณ์เนี้ยนะครับ เริ่มต้นเมื่อวันที่ 27 นะ พฤษภาคมปี 2004 เมื่อซาโตมิเนี่ย เพื่อนของเธอนะเขียนคอมเมนต์ลงในเว็บบอร์ดของนัตสึมิเป็นเชิงล้อเลียนว่าหนัก ซึ่งหมายถึงเธออ้วนนั่นแหละนะครับ เป็นเหตุให้นัตสึมิเนี่ยไม่พอใจนะ และถือว่าเป็นคำหยาบคายดูหมิ่น ก่อให้เกิดการโต้ตอบถกเถียงกันเป็นจุดเริ่มต้นให้นัตสึมิเนี่ยคิดจะฆ่าซาโตมิขึ้นมาเลยนะครับ ทุกคนอาจจะงงนะซาโตมิ นัตสึมิชื่อก็คล้ายๆกันนะ เดี๋ยวผมจะเรียก A กับ B แล้วกัน A นี่คือ นัตสึมินะคือคนที่ฆ่านะครับ B นี่คือคนที่ถูกฆ่า เมื่อวันที่ 28 นะครับนัตสึมิเขียนไดอารี่นะครับถึงวิธีที่ตนเนี่ยจะเลือกฆ่า 3 แบบนะครับ คือ 1 ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ 2 ใช้ที่เจาะน้ำแข็ง หรือไม่ก็บีบคอพร้อมเขียนว่าฉันจะฆ่ามันวันนี้เนี่ยแหละ หลังจากนั้นนะครับก็ผ่านมา 1 วันวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับนัตสึมิเนี่ยหรือ A เนี่ยนะครับ พยายามยื่นข้อเสนอให้กับ B เขียนคำขอโทษ แต่ B เนี่ยไม่ยอมนะครับ แล้วก็ตอบกลับมาว่าอวดเก่งนะ แม้นัตสึมินะจะทำการลบคอมเมนต์นั้นทิ้งนะ แต่ B เนี่ยก็เขียนขึ้นมาใหม่อีกหลายครั้งนะครับ หลายต่อหลายครั้ง จนในที่สุดเนี่ยนัตสึมิก็โต้ตอบด้วยคำว่า แกจงหายไปจากโลกนี้ซะนะครับ วันที่ 31 พฤษภาคมนะครับนัตสึมินะได้เขียนไดอารี่ว่าวันพรุ่งนี้ฉันจะฆ่ามันด้วยมีดคัตเตอร์นะครับ วันที่ 1 มิถุนานัตสึมิมาเรียนตามปกติ เธอได้ถ่ายรูปหมู่กับเพื่อนๆนะครับ และครูในโรงเรียน ตัวเธอเนี่ยสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินเข้มนะครับ สกรีนคำว่า Nevada นะครับ ยืนถ่ายรูปใกล้กับซาโตมิหรือบีเนี่ยแหละครับ ด้วยท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งคู่ จากนั้นนะครับ ตอนพักกลางวันนัตสึมิเรียกบีเข้าไปคุยในห้อง ซึ่งเป็นห้องเปล่านะครับสั่งให้บีเนี่ยนั่งลงปิดม่าน จากนั้นก็พูดกับบีว่าฉันจะฆ่าเธอนะ แต่บีเนี่ยไม่ยอมหนีนะ ด้วยไม่คิดว่านัตสึมิเนี่ยจะกล้าทำจริงๆ และไม่คาดคิดว่าเรื่องราวความขัดแย้งที่ล้อเล่นกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ในภายหลังนะ อีกทั้งนัตสึมิเองก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยแสดงออกมากนัก แม้จะมีนิสัยก้าวร้าวรุนแรงอยู่บ้าง นัตสึมินะครับได้ดึงแว่นตาของบีเนี่ยออกนะครับ แล้วใช้มือข้างหนึ่งปิดตาของบีไว้นะครับ ก่อนที่จะใช้มีดคัตเตอร์นะเฉือนคอเป็นรอยยาวถึง 10 เซนติเมตรลึกถึง 10 เซนติเมตรนะ ตัดหลอดลมจนขาด จากนั้นกรีดที่หลังมือของซาโตมิจนเห็นกระดูกนะครับ ซาโตมิทรุดลงหมดสติ ก็เพราะเสียเลือดมาก นัตสึมิรอประมาณ 15 นาทีจนคิดว่าเพื่อนเนี่ยตายสนิทแล้วจึงออกจากที่เกิดเหตุ เธอเดินเข้าชั้นเรียนตามปกตินะครับ ด้วยเสื้อผ้าที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือด สร้างความตกใจให้ครูและนักเรียนเป็นอย่างมาก ครูประจำชั้นเนี่ยรีบแจ้งตำรวจทันทีนะ หลายคนพยายามถ่ายรูปเธอไว้ และเธอก็หันมายิ้มหวานให้กล้องด้วยนะ ส่วนร่างของบีเนี่ยถูกพบโดยครูตรวจพบว่าเธอเนี่ยยังหายใจรวยรินอยู่นะครับ จึงรีบพาส่งโรงพยาบาลแต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เธอเสียชีวิตจากนั้นไม่นานนะครับผม เมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยก็ควบคุมตัวนัตสึมิไปนะ เด็กหญิงก็เริ่มร้องไห้สะอื้นแล้วพูดว่าฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะครับ เธอฟูมฟายอยู่ในสถานีตำรวจทั้งคืนและไม่ยอมกินอะไร หลังจากที่เธอสงบลงนะ เธอก็ได้ให้ปากคำว่าเธอฆ่าผู้ตายเพราะผู้ตายเขียนข้อความใส่ร้าย ด่าทอเธอในอินเทอร์เน็ต เธอเขียนเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับฉันหลายครั้งค่ะ ฉันไม่ชอบ ฉันจึงเรียกเธอมาและเฉือนคอเธอทิ้ง ฉันยังประหลาดใจว่าทำไมฉันถึงทำสิ่งนั้น และฉันอยากจะขอโทษ นี่คือคำสารภาพของเธอนะครับ นัทสึมินะครับถูกส่งตัวให้จิตแพทย์และนักจิตวิทยาเด็กเพื่อตรวจสอบอาการทางจิต เพราะหลายคนนะเชื่อว่าเธอน่าจะป่วยเป็นโรคแยกตัวออกจากสังคม เพราะเธอไม่ชอบสุงสิงพูดคุยกับใคร แต่ผลการตรวจนะกลับพบว่าเธอเนี่ยมีสุขภาพจิตสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีความผิดปกติใดๆศาลจึงตัดสินให้เธอมีความผิดจริงในข้อหาก่อฆาตกรรมนะครับ ประวัติโดยคร่าวๆของนัทสึมินะครับ นัทสึมิเนี่ยเกิดวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ปีคศ 1992 นะ เป็นเด็กที่มีหน้าตาน่ารักนะครับ มีความกระตือรือร้นสูง เป็นเด็กนักเรียนครับ และฉลาดมากจากการตรวจสอบ IQ นะครับ ปรากฏว่าเธอเนี่ยมี IQ สูงถึง 140 เข้าขั้นอัจฉริยะเลยนะครับ เธอชอบการเล่นบาสเกตบอลดูภาพยนตร์และเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เธอมีเพื่อนสนิทนะครับ ชื่อซาโตมินะ มีผู้สังเกตว่าเธอค่อนข้างมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงและชอบเก็บตัว ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการดูภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์ที่เธอชอบเป็นพิเศษคือ Battle Royale นะครับ ก็เนื้อเรื่องอ่ะ ประมาณว่ามีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งอ่ะถูกจับไปปล่อยไว้ในเกาะร้างเกาะหนึ่งแล้วให้พยายามฆ่ากันเองอะไรแบบนี้ทุกคนไปดูเองแล้วกันนะ ในปีนั้นน่ะเธอถูกครอบครัวสั่งให้เลิกเล่นบาสเกตบอลนะครับและออกจากชมรมกีฬาและผลการเรียนของเธอก็ตกลงมาเล็กน้อย สำหรับชาวญี่ปุ่นเนี่ยการศึกษาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในช่วงวัยเรียนนะเธอจึงเริ่มดูภาพยนตร์มากขึ้น และระบายความเครียดด้วยการเล่นอินเทอร์เน็ต ให้เวลาในการเขียนนิยายและไดอารี่นะครับ นอกจากนี้ยังพบว่าเธอเนี่ยชอบเข้าไปชมเว็บไซต์ที่มีเนื้อหารุนแรงสยองขวัญที่ถูกห้ามสำหรับเด็กมากมายนะ จากคดีนี้นะทำให้หลายคนเนี่ยออกมากล่าวโทษสื่ออินเทอร์เน็ตนะและมีมาตรการนะครับให้มีการอบรมสั่งสอนมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตแก่เยาวชนชาวญี่ปุ่นอย่างเข้มงวด แต่เป็นที่ทราบกันดี เรื่องแบบนี้ยากที่จะห้ามปรามได้ เพราะการติดต่อการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตนั้น ไม่เห็นหน้าค่าตาทำให้อีกฝ่ายเนี่ยขาดความเกรงใจก่อให้เกิดปัญหาตามมาอยู่หลายครั้งนะครับ ก็ผมว่ายังไงคลิปผมก็ติดเหลืองคลิปนี้ YouTube บอกว่า ช่องของคุณมีเนื้อหารุนแรงนะครับ คลิปของคุณมีเนื้อหารุนแรงไม่ใช่ช่องพูดผิดนะครับ หลายคลิปเลย40กว่าคลิปไอ้เหี้ย ทุกคนรู้ คนที่ติดตามผมทุกคนน่ะ คนที่ติดตามช่องผมทุกคนน่ะรู้ YouTube มึงไม่รู้ กูไม่ยอมตกเป็นทาสมึงแน่ กูจะทำ อ่ะนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะ ก็เรื่องราวของเธอเนี่ย เป็นเรื่องที่ก็คืออย่างว่านะว่าในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะจริงจังกับการใช้ชีวิตนะ แต่นั่นก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าเขาจริงจังแล้วเขาเครียดแล้วก็มาฆ่าคนนะครับ อย่างประเทศเรานะ เป็นประเทศที่ไม่ค่อยจริงจังนะกับชีวิตนะครับ แต่ก็เกิดคดีฆาตกรรมเหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ในช่วงวัยเด็กอ่ะมันอยู่ที่ครอบครัวเป็นหลักนะครับ เป็นครอบครัวเนี่ยสำคัญอย่างมากนะครับ ในการฟูมฟักอบรมสั่งสอนนะ อย่างที่สองคือที่โรงเรียนนะครับ ที่บ้านกับที่โรงเรียนคือสถาบันสำคัญนะครับ ของเด็กในช่วงวัยนั้นนะ ก็ คอยสั่งคอยสอนให้ดีนะลูกเรานะครับ ให้ระวังตัวด้วยนะมีเพื่อนนะเป็นคนญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งนะ เขาบอกว่าประเทศเขาอะเครียดมากนะครับ เขาเครียดมากคือ ประเทศไทยอ่ะมาทำงานที่ไทยเนี่ยมันสบายกว่าไปไหนๆนะครับมันแบบมันคือมันสบายกว่าคือมันไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปจริงจังกับชีวิตส่วนตัวผมคือคนไทยใช่ป่ะผมก็ชอบนิสัยแบบคนไทยนะใครชาติไหนจะว่าไทยขี้เกียจนะช่างแม่งอ่ะผมรู้แค่ว่าถ้าตราบใดเนี่ยมึงไม่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่นนะใครจะด่าว่าอะไรก็ให้มันด่าไปเถอะนะแต่ผมรู้สึกว่าประเทศเรามันก็โอเคนะคือในความคิดผมคนเดียวนะไอสัตว์กูบอกว่ากูคนเดียวไงนะครับผมเนี่ยชอบ ที่คนไทยเป็นคนรีแลกซ์นะครับไม่ต้องไปจริงจังมากชีวิตแม่งมีเรื่องเครียดเยอะอยู่แล้วนะครับอย่าไปจริงจังมากนะ แต่ในเรื่องการพวก เรื่องพวกนี้นะครับเราก็ต้องอบรมสั่งสอนกันไปเนาะพามเฮียของกูวะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมเพราะผมมันติดเหลือง50คลิปของผม ติดเหลือง40กว่าคลิปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมทำ YouTube ต่อนะคือพวกคุณนะครับการกด Subscribe ของพวกคุณจะทำให้ผมทำ YouTube ต่อนะครับการกดแชร์ของพวกคุณกดไลค์ของคุณจะทำให้ผมทำ YouTube ต่อนะครับไม่งั้นนะครับผมจะ